นี่ครับพระสมเด็จจันลอยวัดปราสาทบุญญาวาสครับสมเด็จจันลอยข้างเม็ดนะวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หก เป็นพระที่พิธีดี มีมีผงศักดิ์สิทธิ์ผสมมากมายนะครับรวมทั้งผงเก่าของสมเด็จบางขุนพรหมด้วยก็คือสมเด็จสายวัดระฆังเนาะ นะพระสมเด็จวัดปราสาทนะครับจัดเป็นพระเครื่องที่ดีทั้งในและนอกนะครับ เพราะว่ามวลสารในการจัดสร้างนะครับมีทั้งผงสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จแตกหักของพุทธจารย์โตนะครับและผง สมเด็จที่แตกแตกหักนะครับของพระปิลันนะนี่นี่ แล้วก็ยังมีพระผงของวัดปากน้ำด้วยนะครับนี่หลวงพ่อสดและอีกมากมายเลยคือมวลสารดีมากของ อ่าสมเด็จวัดปราสาทปีศูนย์หกนะ อ่าแล้วก็นะครับเกจิที่ปลุกเสกในพิธีนี้นะครับเยอะมากนะร้อยกว่ารูปนะครับแต่ยกตัวอย่างมาแล้วกัน ก็จะมีหลวงพ่อทิมวัดช้างให้หลวงพ่อโตวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงพ่อเงินดอนยายหอม หลวงพ่อมุ้ยดอนไร่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อทองอยู่นะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามก็เสกด้วยครับนี่ เป็นพระ ดีทั้งนอกทั้งในก็คือมวลสารดีเกจิปลุกเสกก็ดี พระสมเด็จวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์จันลอยข้างเม็ดเนาะอ่ะองค์นี้นะครับสวย อ่าสภาพมีใช้บ้างนะครับแต่ยังสวยเข้มขลังอยู่เลยนะครับอ่าถือว่าสภาพดีเลยและองค์นี้นะครับได้ไปพร้อมตลับเงินเลยเป็นตลับเงินลงยาอย่างดีนะครับตลับแบบนี้หน้าๆแบบนี้นะครับ นี่ตลับจะแผงกระกอบนะก็คือเปลี่ยนองค์ได้นั่นเองแบบแกะ แกะเปิดได้จะมีตัวหมุนตรงนี้นะครับจะเขาเรียกตลับเนาะจะแพงกระกอบนะอ่าเพราะว่ามันต้องใช้เงินอ่ามันต้องมันหนา อ่าก็จะใช้จำนวนเงินเยอะ นี่และอันนี้เป็นลงยาอย่างดีเลยนะครับนี่ ลงยาถ้าตลับเงินลงยาแบบนี้นะครับถ้าไปสั่งตัดสั่งทำใหม่นะครับต้องมี สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ขึ้นนะ เนี่ยแกะลายอย่างดีนี้มันต้องอ่าเป็นแกะมือนะครับ แล้วก็ต้องหาช่างเก่งๆด้วยนี่ อ่าแค่ตลับก็ต้องมี สองถึงสามพัน แล้วถ้าสั่งทำใหม่นะครับ อ่านี่พระอีกพระผมแบ่งอยู่องค์ สองพันห้าร้อย นะครับต่อองค์ จะร้อยประสาทเนี่ย นี่ก็ต้องมี ห้าหกพัน นะครับชิ้นนี้ พร้อมตลับแบบนี้นะครับพร้อมขึ้นคอเลยตลับเงินนะครับห่วงก็เงินนะ อ่ะแบ่งบูชาครับองค์นี้เอาไป สามพันเก้าร้อย พอ ย้ำนะครับแค่พระก็ สองพันห้าร้อย แล้วพร้อมตลับเงินด้วยเอาไป สามพันเก้าร้อย พอ นี่คุ้มๆเลย ตลับไปสั่งทำใหม่ก็เหมือนเหมือนได้พระฟรีอ่ะนะถ้าไปสั่งตลับทำใหม่ก็ เหมือนได้พระฟรีครับ นี่คุ้มๆเลยครับเอา สามพันเก้าร้อย ใครชอบทักใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือทักไลน์นี้ได้เลยนี่ ที ยู เอ็น จี เอฟ ซี แปดแปด นะครับอ่า ก็ทักมาได้เลยโอเควันนี้นะครับใครเพิ่งดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะใครดูมาตอนนี้ครับฝากกดแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยวันนี้สวัสดีครับ